กรมการขนส่งทางบกนะครับเป็นหน่วยงานที่สังกัดกระทรวงคมนาคมนะครับด้วยกรมการขนส่งทางบกเองก็กำหนดวิสัยทัศน์ว่าจะต้องเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรม เพื่อใช้ในการควบคุมและกำกับดูแล ระบบการขนส่งทางถนนให้อย่างปลอดภัยและก็มีคุณภาพ โดยการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาเพื่อยกระดับการให้บริการ การจดทะเบียนรถยนต์ การดำเนินการด้านใบขับขี่ การให้บริการของเราอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์แล้ว เพราะฉะนั้นการรวบรวมข้อมูลตรงนี้มันก็ทำได้ไม่ยาก เราก็มีข้อมูลที่เป็น Big Data อยู่ เว็บ data.go.th นี่ก็เป็นศูนย์ เผยแพร่ข้อมูลของภาครัฐ ซึ่งก็จะมีข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก ข้อมูลที่น่าสนใจในณปัจจุบันนี้ก็มีข้อมูลที่เกี่ยวกับจำนวนรถที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีจำนวนใบขับขี่ที่เพิ่มขึ้นในแต่ละพื้นที่ วันนี้ก็อยากจะชักจูงให้ภาคเอกชนหรือว่าภาครัฐเนี่ยเอานำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการวางแผนการผลิตหรือว่าในการวางแผนในทางด้านเศรษฐกิจต่อไปยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยข้อมูลภาครัฐก็อยู่กับภาครัฐใช่ไหมประชาชนก็ไม่รู้ว่าภาครัฐเอาไปทำอะไรบ้าง ในการที่มีภาครัฐเข้ามาร่วมกันช่วยกันเปิดเผยข้อมูล นอกจากภาครัฐด้วยกันเองที่จะได้ใช้ประโยชน์ข้อมูลของแต่ละหน่วยงานแล้ว ประชาชนก็ยังสามารถที่จะได้เห็นว่าภาครัฐได้ดำเนินการอะไรอยู่และทำอะไรอยู่ การที่กรมการขนส่งทางบกได้รับรางวัลเป็นสิ่งที่ทำให้เพิ่มกำลังใจในการทำงานของเรา แต่สิ่งที่อยากได้รับมากที่สุดก็คือการที่ให้ทุกภาคส่วนได้นำข้อมูลที่กรมการขนส่งทางบกมีอยู่เนี่ยนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ อันนี้ก็จะยิ่งจะเป็นกำลังใจที่จะทำให้เรา อยากที่จะทำการเผยแพร่ข้อมูลออกไปให้มากกว่านี้